เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ผู้พิการทางการมองเห็นจะได้รับการพัฒนาศักยภาพ แล้วก็จะดียิ่งกว่าค่ะ ถ้าสามารถที่จะพัฒนาคนกลุ่มนี้ในวงที่กว้างมากขึ้นมากขึ้นนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้เราไปฟังดนตรีไปฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ จากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดค่ะ เพลงเพราะๆเพลงนี้เป็นเสียงร้องจากน้องๆ สถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ดค่ะลีลาน้ำเสียงเทียบเคียงศิลปินมืออาชีพเลยนะคะ น้องๆบอกว่าทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงมีความสุขค่ะ ยิ่งได้ยินเสียงปรบมือก็ยิ่งทำให้มีพลังมากขึ้น เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขกับสิ่งที่พวกเขาชอบ สถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ด จึงสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กๆใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาเล่นดนตรีค่ะ
ก็คือตามนโยบายของการพัฒนาเด็กในสถานรองรับนะคะก็คือนโยบายเพชรน้ำหนึ่งก็คือมีเรื่องของดนตรีกีฬาศิลปะมันเป็นอาชีพอ่ะมันเป็นอาชีพแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเด็กที่เล่นดนตรีกับกีฬาจะไม่ค่อยเสียคนนะคะก็จะเป็นในการเรื่องของฝึกในเรื่องของจิตใจเขาด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือดนตรีมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเห็นอย่างเห็นได้ชัดนะคะให้เด็กขยายได้มีโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ชมรมดนตรีสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดก่อตั้งมายาวนานจนกระทั่งครูผู้สอนได้เสียชีวิตลงในปี 2549 ในปี 2560 นายปาริศชื่นวงศ์ได้มาริเริ่มโดยนำเด็กในความอุปการะ 4 คนมาฝึกสอนและพัฒนาทักษะด้านดนตรี จนกระทั่งปัจจุบันมีเด็กเข้าร่วมชมรมจำนวน 23 คน ทุกๆวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์วันละ 2 ชั่วโมง เด็กๆก็จะซ้อมดนตรีทำให้ปัจจุบันน้องๆเล่นได้ทั้งดนตรีไทย ดนตรีสากลประยุกต์ และผ่านการแสดงโชว์มาแล้วหลายครั้ง จนได้กำลังใจและพยายามพัฒนาให้ตัวเองเล่นดนตรีดีขึ้นเรื่อยๆ เช่น ร่วมแสดงในงานวันเด็กแห่งชาติ ร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเป็นต้น
ก็หลังจากที่เราได้เปิดบ้านสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดโดยใช้ดนตรีเข้ามาเป็นตัวนำก็คือที่พี่เห็นไปแสดง 7-8 ครั้งตั้งแต่พี่มาอยู่ที่นี่นะคะเขาสามารถมิกในเรื่องของดนตรีไทยดนตรีสากลหรือเพลงพระราชนิพนธ์ดนตรีตรงนี้น้องเขาก็จะได้ไปมีอาชีพของเขาในอนาคตข้างหน้ามันก็จะได้กล่อมเกลาจิตใจของเขาด้วยนะเด็กเก่งนะเด็กมีความสามารถนะเด็กมีศักยภาพนะต้องเสริมเขานะก็คือได้ยินแล้วก็ อยากจะพัฒนาเขาต่อไปนะคะก็คือแนวทางตรงเนี้ยก็อยากจะให้เด็กได้เรียนรู้สู่โลกกว้างนะพี่เชื่อมั่นว่าถ้าเรามีโอกาสพัฒนาเขาหรือส่งเสริมสนับสนุนเขาเด็กเหล่านี้นะคะก็เด็กที่เป็นเด็กด้อยโอกาสพี่ว่าเขาก็น่าจะมีการเติบโตมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ
ได้มีความกล้าแสดงออกครับแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยครับผมสนใจดนตรีแล้ว ดนตรีก็สามารถ เป็นอาชีพติดตัวเราได้ครับ หรือเป็นรายได้เสริมก็ได้ครับ ผมรู้สึกว่า ดนตรีเป็นอาชีพที่ หารายได้ ได้ง่ายครับ แล้วก็ มันสนุกด้วยครับผมเลย สนใจดนตรีครับ
เมื่อน้องๆได้รับโอกาสและทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นอกจากมีความสุขแล้วยังเสริมทักษะให้พวกเขาได้มีความรู้ความสามารถด้านดนตรี ในอนาคต ดนตรีอาจเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกของน้องๆ นอกจากการช่วยเหลือดูแลทั้งร่างกายจิตใจและการศึกษา การเสริมศักยภาพ เสริมทักษะด้านต่างๆ ดนตรีกีฬาศิลปะรวมทั้งการฝึกอาชีพ ก็เป็นอีกความตั้งใจของสถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ด กรมกิจการเด็กและเยาวชนที่มุ่งส่งเสริมเพื่อเตรียมความพร้อม ทั้งร่างกายจิตใจสังคม ให้กับเด็กๆ เมื่อกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมต่อไป